สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ มาเจาะลึกกัน เป็นเรื่องที่มาจากบทความชื่อ สิบ ครั้งต่อวัน บทเรียนแห่งความสมดุลค่ะ คือมันเล่าถึงการทดลองส่วนตัวที่ต้องบอกว่าสุดโต่งมากๆ ของผู้ชายคนหนึ่งชื่อต้น เขาตัดสินใจท้าทายขีดจำกัดตัวเองเลย ด้วยการทำกิจกรรมทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง ให้ครบ สิบ ครั้งต่อวัน แค่เพื่ออยากจะรู้ว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายและจิตใจของเขาบ้าง
ครับ
มันเลยเป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะคะว่า การทำอะไรที่มันให้ความสุข ซ้ำๆกันในปริมาณที่มากขนาดนี้ ผลลัพธ์สุดท้ายมันจะเป็นยังไงกันแน่ ความสุขมันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนครั้ง หรือว่ามันจะกลายเป็นบทเรียนราคาแพงไปเลย
ใช่เลยครับ พอได้อ่านเรื่องนี้ครั้งแรกก็รู้สึกว่า โห มันเป็นกรณีศึกษาที่น่าทึ่งมาก เพราะมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องทางกายภาพเลยนะ แต่มันเจาะลึกลงไปถึงจิตวิทยาของมนุษย์เลย เรื่องความสุข ความพอดี และก็เรื่องกับดักของความพึงพอใจแบบทันทีทันใด ซึ่งเอาเข้าจริง ๆ กลไกแบบนี้มันก็ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนเลยนะครับ
อ๋อ หมายถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการไถฟีดโซเชียลมีเดียไม่หยุด การกินขนมชิ้นต่อไปทั้งที่ไม่ได้หิวแล้ว หรือแม้แต่การทำงานจนลืมวันลืมคืน เรื่องของคุณต้นเลยเหมือนการทดลองที่พาเราไปสำรวจว่า ไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความสุขกับความทุกข์เนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยการทดลองนี้กันเลยดีกว่า ในบทความเล่าว่า คุณต้นก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง มีชีวิตวุ่นวาย มีงานประจำทำ แล้วก็มีนิสัยช่วยตัวเองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่จู่ๆก็เกิดความคิดท้าทายขึ้นมาว่า ถ้าลองตั้งเป้าให้มันสุดทางไปเลยล่ะ วันละสิบครั้ง มันจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วช่วงแรกของการทดลองเป็นไปตามที่เขาคาดหวังเลยไหมคะ มันเหมือนการค้นพบทางลัดสู่ความสุขหรือเปล่า
ในช่วงแรกต้องบอกว่ามันคือแบบว่าสวรรค์เลยล่ะครับ ทุกอย่างดูเป็นเรื่องสนุก ท้าทาย เหมือนกำลังเล่นเกมแล้วพิชิตด่านไปเรื่อยๆ ร่างกายของเขาตอบสนองได้เร็วขึ้น ความรู้สึกพึงพอใจ ความผ่อนคลายมันมาเร็วมาก
อ๋อ
ความเครียดจากงานหรือปัญหาต่างๆ ก็หายวับไปได้ทันที มันคือความสุขที่เขาสามารถควบคุมแล้วก็สร้างขึ้นมาเองได้ ทุกเมื่อที่ต้องการเลยครับ
โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นสุดยอดเคล็ดลับการจัดการความเครียดเลยนะคะในช่วงแรก
มันก็เป็นอย่างนั้นเลยครับ ในทางวิทยาศาสตร์สมอง สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือสิ่งที่เรียกว่าโดพามีนลูปหรือวงจรโดพามีน คือเมื่อเราทำอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกดี สมองจะหลั่งสารโดพามีนออกมาเป็นรางวัล และสมองก็จะจำว่า เฮ้ทำแบบนี้แล้วรู้สึกดีนะ
ก็เลยอยากทำอีก
ใช่ครับ ทำให้เราอยากจะทำสิ่งนั้นซ้ำอีก เพื่อรับรางวัลอีกครั้ง ในกรณีของคุณต้น การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ว่า ต้องทำให้ครบ สิบ แล้วทำสำเร็จในแต่ละครั้ง มันยิ่งไปกระตุ้นวงจรนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เลย
อ่า เข้าใจเลยค่ะ มันคือกลไกเดียวกับเวลาเราลงรูปในโซเชียลแล้วมีคนมากดไลค์เราก็จะรู้สึกดี แล้วก็อยากจะลงอีก หรือเวลาเล่นเกมแล้วผ่านด่านได้ ก็อยากจะเล่นด่านต่อไปทันที มันคือวงจรเดียวกันเลยสินะคะ
ใช่เลยครับ วงจรเดียวกันเป๊ะๆ แล้ววงจรนี้มันทรงพลังมากนะครับ แต่มันก็เป็นเหมือนดาบสองคม เพราะสิ่งที่สมองโหยหา ร่างกายอาจจะไม่ได้พร้อมจะให้เสมอไป ซึ่งนั่นก็นำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญของการทดลองนี้
แล้วจุดเปลี่ยนที่ว่ามันมาในรูปแบบไหนคะ คือร่างกายมันประท้วงขึ้นมาเลย หรือว่าเป็นสัญญาณเตือนเล็ก ๆ น้อย ๆ ก่อน
มันเริ่มจากสัญญาณเล็กๆ ครับ ที่ค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ จนเขาไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป ผลกระทบมันไม่ได้มาแค่ทางใดทางหนึ่งด้วย แต่มันโจมตีพร้อมกันทั้งร่างกายและจิตใจเลย ในทางกายภาพที่ชัดที่สุดคือ เขารู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายกว่าปกติแบบคนละคนเลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ จากที่เคยเป็นคนกระฉับกระเฉง กลายเป็นว่าแค่ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดา ก็รู้สึกเหมือนไปวิ่งมาราธอนมา พลังงานมันหายไปหมด กลายเป็นคนเหนื่อยๆซึมๆ
แล้วความเหนื่อยล้าทางกายมันส่งผลต่อความคิดโดยตรงเลยเหรอคะ คือมันทำให้เราคิดช้าลง หรือแค่ทำให้ไม่มีอารมณ์จะไปคิดเรื่องอื่น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันส่งผลทั้งสองทางเลย อย่างแรกคือเมื่อร่างกายอ่อนเพลีย สมองก็จะขาดพลังงานไปด้วย ทำให้สมาธิสั้นลงอย่างเห็นได้ชัด จากที่เคยจดจ่อกับงานได้นานๆ ก็กลายเป็นวอกแวกง่าย คิดอะไรไม่ค่อยออก แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือผลกระทบทางอารมณ์ครับ ความสนใจในเรื่องอื่นๆ ที่เคยชอบ มันหายไปหมดเลย งานที่เคยทำแล้วสนุก เพื่อนที่เคยคุยด้วยแล้วมีความสุข มันกลายเป็นเรื่องจืดชืดไปเลย
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ กลายเป็นว่าความสุขสุดโต่งอย่างหนึ่งกำลังไปขโมยความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันไปหมดเลย
ถูกต้องครับ และที่หนักที่สุดคือความรู้สึกภายใน เขาเริ่มเกิดความรู้สึกระแวงตัวเอง จากตอนแรกที่รู้สึกว่าฉันควบคุมมันได้ มันเริ่มเปลี่ยนเป็นความรู้สึกว่าฉันกำลังถูกมันควบคุมหรือเปล่า มันไม่ใช่ความสุขอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นภาระที่ต้องทำให้สำเร็จตามเป้าในแต่ละวัน กิจกรรมที่เคยใช้หนีความเครียด กลายเป็นต้นตอของความเครียดเสียเอง
คือหันไปหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายและจิตใจของเขากันแน่ เขาเริ่มค้นคว้าเพื่อหาคำตอบว่าทำไมเรื่องดีๆ ถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้
ซึ่งข้อมูลที่เขาค้นพบก็ตรงกับหลักการทางวิทยาศาสตร์หลายอย่างเลยครับ ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่คุณต้นได้เรียนรู้ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ เรื่องหลักๆ เรื่องแรกเลยคือ การสูญเสียพลังงานมหาศาลครับ
อ๋อ
การถึงจุดสุดยอดในแต่ละครั้ง ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแล้วก็สารสื่อประสาทหลายชนิดออกมา เช่นโปรแลคติน ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ง่วงนอน เมื่อทำสิ่งนี้ซ้ำๆกันวันละ สิบ ครั้ง มันก็เหมือนกับการสั่งให้ร่างกายวิ่งเต็มที่ สิบ ครั้งต่อวันโดยไม่ได้พัก มันดึงพลังงานจากร่างกายไปมากจนน่าตกใจ นำไปสู่อาการอ่อนเพลีย ขาดสมาธิแล้วก็รบกวนวงจรการนอนหลับปกติด้วย
แล้วเรื่องสมองล่ะคะ ที่เราคุยกันเรื่องโดพามีนก่อนหน้านี้ มันมีคำอธิบายที่ลึกลงไปกว่านั้นไหมคะ
มีครับ และเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือร่างกายและสมองของมนุษย์เราเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อรักษาสมดุล หรือที่เรียกว่า homeostasis เมื่อเราไปกระตุ้นระบบการให้รางวัลของสมองมากเกินไป แล้วก็บ่อยเกินไป สมองจะพยายามปรับตัวเพื่อกลับสู่สมดุล ด้วยการลดความไวของตัวรับสารแห่งความสุขลง หรือในทางเทคนิคเรียกว่า down regulation ครับ
Down regulation อ๋อ เหมือนกับการดื่มกาแฟเลยสินะคะ ที่ตอนแรกแก้วเดียวก็ตื่น พอผ่านไปสักพักต้องเพิ่มเป็น สอง แก้วเพื่อให้ได้ผลเท่าเดิม
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ใช่เลยครับ มันคือหลักการเดียวกัน ผลก็คือ เราต้องใช้สิ่งกระตุ้นที่แรงขึ้นหรือบ่อยขึ้น เพื่อให้ได้ความสุขเท่าเดิม และที่ร้ายไปกว่านั้นคือ ความสุขจากสิ่งอื่น ๆ ในชีวิตก็จะจืดจางลงไปด้วย เพราะสมองมันชินชากับความสุขระดับ สิบ ไปแล้ว การกินอาหารอร่อย ๆ ที่เคยให้ความสุขระดับ ห้า หรือการคุยกับเพื่อนที่เคยให้ความสุขระดับ หก มันเลยไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปแล้ว เหมือนกับที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เลยครับ
ที่ว่ามันไปขโมยความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง
ใช่ครับ
แค่เรื่องพลังงานกับสมองก็หนักแล้ว ยังมีผลกระทบทางกายภาพโดยตรงอีกใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมา จำนวน สิบ ครั้งต่อวัน ถือว่าเกินกว่าที่ร่างกายคนส่วนใหญ่จะรับไหวมาก การเสียดสีที่เกิดขึ้นซ้ำๆในบริเวณที่บอบบาง อาจทำให้เกิดอาการเจ็บปวด ระคายเคือง หรือแม้กระทั่งการบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ ได้ คือร่างกายต้องการเวลาในการฟื้นฟู ซึ่งตารางเวลาที่แน่นขนาดนี้ แทบจะไม่มีช่องว่างให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองเลย
แล้วก็มีอีกประเด็นที่เอ่อคิดว่าหลายคนอาจจะนึกไม่ถึง คือผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ในบทความบอกว่าคุณต้นค้นพบว่าการหมกมุ่นกับกิจกรรมเนี้ย มันขโมยเวลาและพลังงานที่เขาควรจะใช้กับคนอื่นไปโดยไม่รู้ตัว
ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม ความเป็นอยู่ที่ดีของเราผูกพันกับการมีสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างอย่างแยกไม่ออก เมื่อเราจมอยู่กับกิจกรรมที่ให้ความสุขเฉพาะตนมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เราจะค่อยๆ แยกตัวเองออกจากสังคมโดยไม่รู้ตัว เวลาที่ควรจะให้เพื่อน ให้ครอบครัว มันถูกดึงไปใช้กับกิจกรรมนั้นหมด และถึงแม้จะอยู่กับคนอื่น ตัวเราก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่นั่นจริง ๆ เพราะใจมันลอยไปคิดถึงเรื่องอื่น ซึ่งในระยะยาวแล้วเป็นอันตรายต่อสุขภาพจิตอย่างมากครับ
พอคุณต้นได้ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดทั้งจากร่างกายตัวเองแล้วก็ข้อมูลที่ไปค้นมา เขาก็คงจะเห็นภาพชัดเจนแล้วว่ามาผิดทาง แล้วเขาทำยังไงต่อคะหักดิบเลิกไปเลยหรือเปล่า
นี่คือจุดที่น่าเรียนรู้มากครับ เขาไม่ได้เลือกวิธีการหักดิบ ซึ่งมักจะเป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่นึกถึง แต่ก็มักจะล้มเหลว เพราะมันคือการต่อสู้กับความต้องการของตัวเองอย่างรุนแรง แต่คุณต้นเลือกวิธีที่นุ่มนวลกว่านั้น คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างค่อยเป็นค่อยไป
เขาทำยังไงบ้างคะ
เดียว แต่ค่อยๆ ลดลงมาเพื่อให้ร่างกายและสมองได้มีเวลาปรับตัวและฟื้นฟูตัวเอง จากนั้นและนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด เขาเริ่มหากิจกรรมอื่นๆ มาทดแทน
ทดแทน
ครับ เขาเริ่มเอาเวลาและพลังงานที่ได้คืนมาไปทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ และดีต่อสุขภาพ เช่น ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือหางานอดิเรกใหม่ๆทำ
อ๋อ คือไม่ได้แค่เอาออก แต่ต้องหาอะไรมาใส่แทนด้วย
ถูกต้องครับ การปรับเปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไป และการหาพฤติกรรมใหม่มาทดแทนคือหัวใจสำคัญเลย มันไม่ใช่การต่อสู้กับความต้องการ แต่เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ และสร้างแหล่งความสุขใหม่ๆให้กับชีวิต การออกกำลังกายก็ช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขตามธรรมชาติ การอ่านหนังสือหรืองานอดิเรกก็ช่วยฝึกสมาธิ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ผลลัพธ์ก็คือจิตใจของเขาแจ่มใสขึ้น ร่างกายก็ไม่เหนื่อยล้าง่ายเหมือนเดิม และที่สำคัญที่สุดคือ เขากลับมาหาความสมดุลในชีวิตเจออีกครั้ง
ซึ่งก็นำมาสู่บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ต้นได้เรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งนี้สินะคะที่ว่าสิ่งที่ให้ความสุขชั่วคราวในปริมาณที่มากเกินไปอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไป
ใช่ครับ มันเป็นบทสรุปที่ดูเรียบง่าย แต่สำหรับคนที่ผ่านประสบการณ์สุดโต่งแบบนั้นมา มันมีความหมายลึกซึ้งมาก ผมคิดว่าหัวใจที่แท้จริงที่เขาค้นพบคือ การรู้จักควบคุมตนเอง และฟังสัญญาณของร่างกาย ร่างกายของเราฉลาดกว่าที่เราคิดครับ มันจะคอยส่งสัญญาณเตือนเสมอเมื่อมีอะไรไม่สมดุล หน้าที่ของเราคือต้องหยุดฟัง และตอบสนองต่อสัญญาณนั้น และเขาก็ตระหนักว่าความสุขที่ยั่งยืน มันไม่ได้มาจากกิจกรรมเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากภาพรวมของชีวิตที่สมดุล ทั้งร่างกาย จิตใจ และความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง
มีเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่ารักในบทความด้วยนะคะ คือตอนที่คุณต้นเริ่มนำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง เขาไม่ได้เล่าแบบสั่งสอนนะ แต่เล่าเหมือนเป็นเรื่องขำๆ เชิงให้ข้อคิดเพื่อเตือนใจว่าเฮ้ยอย่าหักโหมตัวเองจนเกินไปนะ แม้แต่เรื่องที่ดูเป็นธรรมชาติที่สุด
แล้วปฏิกิริยาของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่าสนใจมากค่ะ คือทุกคนหัวเราะ แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนจะฉุกคิดตามไปด้วย เพราะเอาเข้าจริง ๆ ในชีวิตของแต่ละคน ต่างก็มีเรื่องที่ตัวเองทำมากเกินไปอยู่เหมือนกัน แค่คนละเรื่องกับคุณต้นเท่านั้นเอง
แน่นอนครับ เพราะเรื่องราวของคุณต้นมันสะท้อนความจริงสากลเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหามรุ่งหามค่ำจนเสียสุขภาพ การติดซีรีส์จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน การช้อปปิ้งออนไลน์จนเงินหมด หรือการกินของหวานทุกวัน ทุกคนต่างก็มี สิบ ครั้งต่อวันในรูปแบบของตัวเอง เรื่องของคุณต้นจึงเป็นเหมือนอุทาหรณ์ที่ช่วยให้คนอื่นได้หันกลับมามองตัวเอง สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของเขาไม่ได้จบลงด้วยการที่เขาเลิกกิจกรรมที่เคยชอบนะครับ แต่เขาเรียนรู้ที่จะทำมันอย่างพอดี ซึ่งนั่นทำให้เขากลับมาแข็งแรงทั้งกายและใจ และมองโลกอย่างมีสติมากขึ้น
สรุปแล้วเรื่องราวของคุณต้นจากบทความ สิบ ครั้งต่อวัน บทเรียนแห่งความสมดุล ก็เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราเห็นนะคะว่า แม้แต่เรื่องที่เป็นธรรมชาติที่สุด หรือสิ่งที่ให้ความสุขกับเราที่สุด หากขาดความพอดีไป ก็สามารถสร้างปัญหาและทำลายสมดุลของชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันคือบทเรียนเกี่ยวกับการเดินทางไปให้สุดขอบ เพื่อกลับมาค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่า พอดี
ถูกต้องเลยครับ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อยากให้เราได้กลับไปขบคิดกับตัวเองสักนิด ไม่ใช่เพื่อตัดสินใครนะครับ แต่เพื่อการสำรวจตัวเอง ในชีวิตของเราแต่ละคนมีอะไรที่เป็นเหมือนการทำสิบครั้งต่อวันอยู่บ้าง อาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกับคุณต้น แต่อาจจะเป็นการทำงาน การเล่นโซเชียลมีเดีย การเช็คอีเมลทุก ห้า นาที หรือแม้แต่การกินของที่ชอบ อะไรคือสิ่งที่เราอาจจะกำลังทำมากเกินไป จนร่างกายและจิตใจเริ่มส่งสัญญาณเตือน และเราจะหาสมดุลของตัวเองเจอได้อย่างไร